สวัสดีค่ะแม่ปองพามาถ่ายเบิ่งเพิ่นจ่ายโรงทานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีบุญอยู่วัดครูบาไก่ ฉลองพัดยศครูบาไก่กับวันเกิดครูบาไก่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินโรงทานเด้อ <coughs> นี่โรงทานพี่น้องโรงทานเบิ่งดูเบิ่งดูเพิ่นตักเป็นกล่องเป็นกล่องไว้ถ้าแจกคนเด้อค่ะนี่แจกคนจ้ะ เบิ่งดู โรงทานเด้นี่ มีคนกำลังเรียนแถวถ้าเอาโรงทาน ตานซ้อนตานซ้อนพี่น้องมึงดู เพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน มึงดูค่ะ ดูพี่น้อง เพราะเพิ่นใจบุญเพิ่นเฮ็ดโรงทานมาทานเนาะพี่น้องเนาะมึงดูให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้อเฮ็ดโรงทานมาให้ร่ำๆรวยๆ จ้า เฮ็ดโรงทานผู้มีน้ำจิตน้ำใจดีงาม มาให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้กินเนาะค่ะเนาะกินฟรีๆ ค่ะมาเด้อมาเด้อ ผู้เพิ่นมีจิตใจใส่ท่าศรัทธา เพิ่นร่วมเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ ว่านี่ผู้เพิ่นจะเรียนแถวโรงทาน มึงดูพี่น้อง อันนี้ค่ะเด้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวสิค่ะแม่นบ่ โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว ค่ะมึงดู นี่หยัง เอาท่านได้มาท่านได้แจกคน
เพิ่นทันได้แจกบ่ โอ้ย
เดี๋ยวก่อนพวก
เห็นแต่เพิ่นเลี้ยงแถว
ว่าเพิ่นเลี้ยงแถวเจ้าจะได้จะไปเลี้ยงน้ำเพิ่น เพิ่นเลี้ยง ไม่เจ้าก่อนเพิ่นก็ถือสงครามโลกเท่าแล้วมื้อเนี่ย
ต้องการอยู่หน้าจอบ่คะ
โอ้
สิถือให้
อันนี้นางรำจ้ะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อจ้าโรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ
นางรำกับเขาคิวอยู่เด้อค่ะบ่หลักเด้อค่ะมีมารยาทอยู่ค่ะ
นางรำกับข้าวคิว <laughs> นางรำก็อยาก <laughs> นั่นล่ะจ้าเอาเลยค่ะเอาเลย
ทำสวยๆหน้าสวยๆหน้าสวยๆ
มึงดูค่ะมึงดู ผู้มาเพิ่นมาให้โรงทานกับมีแต่ผู้งามๆเว้าม่วนม่วน กว่ามึงดูมาเด้อค่ะผู้อยู่บ้านก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมึงดูเฮ็ดดีดีแพ็คไว้เป็นกล่องเป็นกล่องแต่แจกพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อผู้มีจิตใจศรัทธาเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานให้กินเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานพ่อมึงดูค่ะก๋วยเตี๋ยว เพิ่นถ้ามาเอาโรงทานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็แจกแล้วค่ะเพิ่นอัดกล่องเดี๋ยวก็แจกแล้วใจเย็นๆเด้อ
ลองทดสอบ
ค่ะเนาะ
ทดสอบ3 4 5 6 7 8 9 0
พี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ตะกิน ตะกิน มีฮอดส้มตำ มีฮอดก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีเบิดพี่น้อง เบิ่งดู ตอนซ้อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ มากินโรงทานวัดครูบาไก่เนาะค่ะเนาะ บ้านนาจาร ครูบาไก่นะคะ เพิ่นฉลองพัดยศแล้วก็วันเกิดครูบาไก่นำเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ ใผอยากร่วมบุญร่วมทานนำแม่สมปอง อนุโมทนาสาธุนำกันเนาะค่ะเนาะ กำลังเรียงกล่องอยู่ค่ะ กำลังเรียงกล่อง ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ พี่น้องดู ซ้อน โอ้ อันนั้นใส่น้ำให้พร้อม
ถึงมาถึงศาลาก็ตอนนี้
โอ้ อันนี้ใส่น้ำแล้วเนาะ ใส่น้ำพร้อม โอ้ อันนี้ใส่น้ำแล้ว จ้า โอ้ย พวกมึงดู มีครบสุกเกียง ตาแซ่บ ตาแซ่บ โอ้ย ผู้ถ่ายก็อยากแล้วล่ะ <laughs> เออ เฮ็ดดีก็ดอ แม่ ดูค่ะ มึงดู เฮ็ดดีดี เฮ็ดดีก็ดอกเนี่ย
ของพระปลัดสุวิทย์ ทินวโร วัดป่าปฐมเทวารามของเฮานะครับเนาะ แต่ว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่
แซ่บ เป็นตาแซ่บ
บุญหลายใจ บุญฮอดยอดเกี่ยว มาฮอดมาถึง
กระเทียมเจียวก็เป็นตาแซ่บให้ มึงดู ใส่หลายๆ ใส่แล้ว โอ้ หอม
อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ สุขกาย
มึงดู
สบายกายสบายใจ สุขสุขคนพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้แล้ว มา
แซ่บเนาะ
แล้วก็มาลูกหลาน ทั้งที่มาหมอลำร้อยเอ็ดก็สิมา แม่ทางทอง หมอลำแม่ทางทอง
เอา สำหรับคลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่สมปองกันเด้อค่ะเด้อ คลิปหลังเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ